แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวๆ ลงเถียงไปเคลียร์ควายขี้ เขาบอกว่าอยู่สายสีมีแมงกุดจี่กะย้อนขี้ควายหลาย ซุมเจ้าเว้าเป็นตาหน่าย เว้ากันคักหลายว่าข้อยมักขี้ หมู่เจ้าลองเบิ่งแล้วติว่าแมงกุดจี่ รสชาติมันเป็นจั่งใด แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวตื่นขึ้นมาเมื่อตอนตี 4 ไปบ่ทันเขาสักที มันมักปวดขี้เอาตอนตี 4 ไปโดนผู้บ่าวใส่เกียร์สี่ ตาลีตาลานมาฮอดสาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ตามสัญญาครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ผมว่าสิอัปเดต EP 2 ให้เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าหลังจากที่ผมรักษาลูกสาวผมนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ไข้แฮงครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งขึ้นผื่นแพ้ ทั้งขึ้นหัดครับพ่อแม่พี่น้อง สูตรนี้ได้ผล 1,000,000% แน่นอน ตอนนี้หายดีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิว่าผมบ่อัปเดตให้เบิ่งอีกครับพ่อแม่พี่น้อง อัปเดตให้ดูเลยว่าหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จากหน้าตาที่ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ ไผผู้ใดเบิ่ง EP 1 นะครับเนาะ หน้าตานี่แบบดูไม่ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง แบบลูกสาวผมเกาหม่องใดมันก็เป็นผื่นแดงไปหม่องนั้นเลยครับ ทั่วตัวแดงหมดครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเปรียบเทียบเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สดใสร่าเริง และยิ้มได้หัวเราะได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มื้อแรกผมบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเลยตัดสินใจไปเอาใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง กับน้ำซาวข้าวครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่บ่มีน้ำซาวข้าวเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเด็กโตที่อายุ 11 ขวบขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้เหล้าขาว 35 ดีกรี 40 ดีกรี หรือ 70 ดีกรีก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง มาผสมซาวให้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ตำใบชะพลูนะ ตามคลิปที่ผมได้ประกอบภาพนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับ FC ที่บ่ได้เบิ่ง EP ที่แล้วนะ ผมก็ประกอบภาพให้เบิ่ง EP นี้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง หายเป็นปลิดถิ่มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งใช้ได้ผล 1,000,000% ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับว่าลูกสาวผมสดใสร่าเริงแบบไหนครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับหน้าตาหายเป็นปลิดถิ่มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าเอาใบชะพลูมาแช่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเป็นสูตรที่ได้ผลมากครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อแรกนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เมียผมกับลูกผม แล้วก็ผมไข้ขึ้นหลายครับพ่อแม่พี่น้อง แดงทั้งโต ผื่นแดงทั้งโต นอนบ่ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไห้หมดคืน เนี่ยเห็นบ่ หน้าตาครับ เนี่ยจำได้บ่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่สดใส สดใสแล้ว โอ้ย เห็นบ่ ยิ้มได้แล้ว ยิ้มแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ทั้งโตทั้งตา ทั้งโตทั้งหยัง หายหมดครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าหายเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องนี่ หายสนิท เป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้องสดใสร่าเริงดีบ่ครับตอนนี้หายสนิทครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็หลับนอนกินข้าวได้เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสูตรนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้เลยนะครับเด้อผู้ใดที่มีลูกเต้าขึ้นหัดขึ้นพื้นแพ้พื้นคันจังซี่ให้ใช้ใบชะพูป่าครับหรือใบพลูที่เคี้ยวหมากก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องมาตำๆมันเป็นตระกูลเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องใบชะพูสรรพคุณหลายอย่างโดยเฉพาะ เด็ก ที่ว่าแพ้ผื่นคันหืดหอบอย่างก็แล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้องที่เกี่ยวกับเด็กหน่อยใบชะพูใช้ได้เป็นอย่างดีครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ผมมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ สำหรับ FC ที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้าคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นรักบ่าวโอสนับสนุนบ่าวโออย่ากดข้ามโฆษณาในคลิปเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้บ่าวโอ๋ อินดี้ขอลาไปก่อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ